ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 23 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ แรชฟอร์ดชี้ชัยชนะทำผีมั่นใจยิ่งขึ้นนะ โดยงานนี้มาครับแรชฟอร์ดนะฮะฮีโร่ของทางแมนยูนัดที่ผ่านมานั้นได้เผยมาว่าชัยชนะจะทำให้ความมั่นใจภายในทีมมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน โดยปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนชนะเวสต์แฮมด้วยสกอร์ 1-0 ในเกมทางภารกิจเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยตอนนี้แมนยูนั้นขึ้นไปรั้งที่ 4 มีทั้งหมด 38 แต้มจากการลงเตะไปทั้งหมด 22 เกม โดยเขาได้บอกว่าชัดเจนเลยนะว่ามันเป็นประตูที่สำคัญและการทำได้ช่วงท้ายเกมนั้นเป็นความรู้สึกที่น่ามหัศจรรย์พวกเรานั้นต้องคุ้นเคยกับความรู้สึกของชัยชนะพวกเราน่าจะเล่นกับบอลได้ดีกว่านี้แต่ก็ทำประตูที่ต้องการได้และตอนนี้ก็สามารถใช้สิ่งนั้นเป็นแรงกระตุ้นได้ตอนที่มี2ทีมซึ่งมีอันดับในตารางคะแนนไล่เลี่ยกันทั้งสองฝ่ายก็กำลังสู้เพื่อจะนำหน้าอีกฝ่ายหนึ่งและวันนี้พวกเราไปจุดนั้นได้แล้วตอนนี้พวกเรารั้งที่ 4 บางทีมก็มีเกมให้ลงสนามแต่มันเป็นเรื่องที่ดีที่ไปอยู่ตำแหน่งนั้นโดยชัยชนะเป็นสิ่งสำคัญเมื่อคุณคว้าชัยเอาชนะไปได้อย่างต่อเนื่องคุณก็สามารถเริ่มดำเนินการต่อไปได้จริงๆและนั่นคือสิ่งที่มอบความมั่นใจให้กับทุกๆคนพวกเรามีสัปดาห์ที่ยากลำบากนะมีการลงสนามมาหลายนัดในรอบหนึ่งสัปดาห์ดังนั้นการได้พักเป็นสิ่งที่ต้องการมันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเราในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รังนิกไทม์ แรชฟอร์ดซูเปอร์ซับคนใหม่ 6 ประเด็นแมนยูเชือดเวสต์แฮมสุดแสบไป 1-0 โดยงานนี้แมนยูของเรานะผมต้องรอจนถึงช่วงทดเวลาอึดใจสุดท้ายของเกมกว่าจะได้ 3 แต้มจากทางเวสต์แฮมด้วยการกำชัย 1-0 จากฝีเท้าของมาคัส แรชฟอร์ดตัวสำรองในเกมภารกิจณวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งนอกจากจะขยับอันดับแซงหน้าเดอะแฮมเมอร์นะฮะยังเพิ่มโอกาสในการคว้าท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้อย่างเป็นรูปธรรมของทีม ทางผีแดงไปในตัวด้วยเช่นเดียวกันนะและเกมนี้มี 6 ประเด็นที่สมควรจะกล่าวถึงดังต่อไปนี้เริ่มจาก1กันก่อนครับกันรับรังนิกดีกว่าทางนารุอมโซชาจริงหรือไม่ โดยก่อนเกมชนะเวสต์แฮมเป็น 1-0 รังนิกคุมทีมผีแดงเก็บแต้มในลีกได้ทั้งสิ้น 14 แต้มเลยนะ โดยเทียบกับทางโซชาซึ่งเคยทำหน้าที่เป็นนายใหญ่ขัดตาทัพเช่นกันกับอีก 8 นัดอดีตกุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้มีผลงานที่เหนือกว่าจากการพาทีมชนะไป 7 เสมอ 1 เก็บได้ทั้งหมด 22 แต้มก่อนได้ชื่อมาว่าเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงที่มีผลงานที่เยี่ยมที่สุดนับ 10 นัดจากการคุมทีมซึ่งเก็บได้ทั้งหมด 26 แต้มอย่างไรก็ตาม 3 แต้มที่ได้มาในเกมล่าสุดนั้นทำให้อดีตผู้จัดการกีฬาของโลโคโมทีฟมอสโกพาแมนยูเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 17 แต้ม และมันน่าเสียดายที่เขาปล่อยให้ 3 แต้มนั้นหลุดลอยมือไปในเกมที่โดนแอสตันวิลล่าไล่ตามตีเสมอ 2-2 ถึงอย่างนั้นก็ตามมาตอนนี้ปีศาจแดงของกุนซือวัย 63 ปีรายนี้ลุ้นคว้าอันดับท็อปโฟร์อย่างเต็มตัวแล้วหลังสยบเดอะแฮมเมอร์คู่ปรับสำคัญได้โดยตรงยิ่งไปกว่านั้นเฟอร์กี้ไทม์ที่ขึ้นชื่อลือชาในอดีตอาจจะมีรังนิกไทม์เข้ามาสานต่อด้วยก็เนื่องจากนะฮะชัยชนะเหนือเวสต์แฮมนาทีที่ 93 ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการเปลี่ยนตัวกุนซือของทางโปรโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อจะหวังจะเห็นทีมซิลโควต้าถ้วยหูใบใหญ่ ขณะเดียวกันยังเป็นครั้งแรกด้วยที่รังนิกพาแมนยูกำชัยได้2นัดติดต่อกันนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามารับงานกับทีมดังของเกมทางภารกิจ และต่อมาข้อที่2นะฮะมาคัสแรชฟอร์ดซูเปอร์ซับคนใหม่ของวงการ บางทีแรชฟอร์ดนั้นอาจต้องทำใจยอมรับนะว่าเขาน่าจะเหมาะกับการลงเล่นเป็นตัวสำรองมากกว่า 11 คนแรกหลังจากสั้นนี้กองหน้าทีมชาติอังกฤษประสบปัญหาเท้าบอดมานานติดต่อกัน 11 นัดซึ่งในที่สุดแล้วเขาก็คลำเป้าได้ในเกมบุกถล่มแบรนท์ฟอร์ด 3-1 ซึ่งเจ้าตัวนั้นถูกส่งลงบูฐานะตัวสำรองกระทั่งเกมล่าสุดกับทางเวสต์แฮมก็ลุกจากทางบัลลังก์สำรองข้างสนามไปสอยตาข่ายได้อีกเกมแถมเป็นประตูสุดสำคัญนะฮะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสำคัญแบบนี้อีกด้วยนะ ซึ่งต่อประตูดังกล่าวเนี่ยแรชฟอร์ดถือเป็นประตูที่ 4 แล้วที่เขากระทุ้งได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากการลงเล่นเกมการเชียร์กิจซึ่งไม่ได้มีพ่อค้าแข้งคนไหนทำได้มากเท่านี้มาก่อน ขณะเดียวกันนะผมนับเฉพาะการลงบู๊เป็นตัวสำรองในเกมทางภารกิจในสั้นนี้แรชฟอร์ดนั้นก็ยิงประตูได้มากกว่าตัวสำรองของทุกสโมสรด้วยเช่นเดียวกันนะ โดย 4 ประตูมาคัสแรชฟอร์ด 3 ประตูเอมิลสมิธโร 2 ประตูนักเตะรายอื่นอีก 11 ราย ต่อมาข้อที่ 3 ลูกเตะมุมที่ยังหวังผลไม่ได้อีกต่อไป อย่างที่เคยตีแผ่ไปว่าแมนยูของเรานั้นไม่เคยทำประตูจากลูกเตะมุมในเกมทางภารกิจในสั้นนี้ได้เลยแม้จะได้เล่นลูกตั้งเตะจากมุมธงมากกว่าเกิน 100 ครั้งแล้วและก่อนเกมปะทะกับทางเวสต์แฮมตัวเลขที่ก็ว่าเพิ่มเป็น 115 ครั้งอีกทั้งหลังจบเกมพวกเขาก็ได้เตะมุมตลอด 90 นาที 3 หนมันก็ยังไม่อาจเปลี่ยนแปลงเป็นประตูได้อยู่เหมือนเดิมครับ ต่อมาข้อที่ 4 ผลงานของทั้งสองทีมเทียบกันไม่ติดนะ โดยก่อนเกมล่าสุดแมนยูเนี่ยเคยต่อกรกับทางเวสต์แฮมในศึกทางภารกิจ 51 นัดและมีผลงานเหนือกว่าอย่างเห็นชัดเจนด้วยการกำชัยถึง 31 นัดคิดเรทชนะได้เป็น 61% และกระทุ้งประตูขุนค้อนทั้งสิ้น 101 ประตู และถ้าจะนับเฉพาะเกมทางภารกิจนัดเหย้าที่โอลด์แทฟฟอร์ดผีแดงก็ดวลกับทางเดอะแฮมเมอร์รวมเกมล่าสุดเป็นนัดที่ 26 แล้วและกำราบผู้มาเยือนได้มากถึง 21 นัดนอกนั้นอีก 5 นัดก็ออกผลเสมอ 3 นัดและก็แพ้กับทีมจากลอนดอน 2 นัด สำหรับนัดสุดท้ายที่แมนยูพ่ายต่อทางเวสต์แฮมคาวรังเป็นเกมเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2007 ขุนค้อนบุกมาซิลชัยไปด้วยสกอร์ 1-0 ในครั้งนี้ และข้อสุดท้ายในผมข้อที่ 5 นะฮะโลละครในความฝันฝันร้ายของเดวิสมอย โดยล้มเหลวกับการคุมทัพปีศาจแดงไม่พอมอยคนนี้ยังล้มเหลวในการกลับมาเยือนรังเก่ากันอีกด้วย หลังถูกแมนยูตะเพิดออกมาจากทางโรงละครในความฝันกุนซือชาวสกอตก็ได้งานคุมทีมใหม่รวม 3 รายเริ่มจากเรอัลโซซิดัดต่อด้วยซันเดอร์แลนด์และก็ล่าสุดกับทางเวสต์แฮมในครั้งนี้ฉะนั้นแล้วเกมบุกมาแพ้ 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจึงถือเป็นการดวลกับทางแมนยูหนที่ 10 แล้วสำหรับมอยนับตั้งแต่ที่เขากระเด็นตกเก้าอี้จากทางโอลด์แทฟฟอร์ด เท่านั้นยังไม่พอหากจะนับรวมการบุกมาเยือนแมนยูในเกมทางภารกิจมอยคนนี้ไม่อาจจะพาทีมคว้า 3 แต้มออกไปได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวจากทั้งหมด 15 ครั้งซึ่งผลงานสุดเลวร้ายของเขาเนี่ยเทียบกับทางแฮร์รี่ เรดแนปได้เลยนะ ต่อมาข้อที่ 6 นะผมข้อสุดท้ายเดแคนไรท์แมนยูไม่ซื้อไม่ได้แล้ว เท่าที่ผ่านมาไบรท์เนี่ยเป็นอีกคนที่ถูกลือกับทางแมนยูเช่นเดียวกับกองกลางอีกหลายรายแต่อย่างนั้นก็ตามทีมมอยก็เคยยืนยันว่าต่อให้ทีมไหนจ่ายเงิน100ล้านปอนด์เขาก็ยังมองว่าน้อยเกินไปสำหรับมิดฟิลด์เดอะแฮมเมอร์รายนี้อยู่ดีบางทีมันน่าจะจริงนะอย่างที่ผู้จัดการทีมเลือดวิสกี้ระบุไว้เนื่องจากหลังจบครึ่งแรกที่โอลด์แทฟฟอร์ดมีการงัดสถิติน่าสนใจและก็น่าสะพรึงของกองกลางอังกฤษคนนี้มาตีแผ่ดังต่อไปนี้ เริ่มจะผ่านบอลยาวเข้าเป้า 100% เข้าปะทะสำเร็จ 100% ชนะการดวลกับฝ่ายตรงข้าม 100% พยายามผ่านบอล 33 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 32 ครั้งสรุปว่าหากไบรท์ผ่านบอลสำเร็จอีกแค่หนเดียวเขาก็จะได้คะแนนเต็มร้อยทุกช่องทางเลยนะ ผมนี่นะฮะก็เป็น 6 ข้อประเด็นร้อนหลังเกมที่แมนยูนั้นบุกไปเชือดเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมได้แบบว่าเลือดตาแทบกระเด็นนะครับนัดเมื่อวานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ รังนิกเชื่อแรชฟอร์ดกำลังเพิ่มพูนความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะ โดยต้องรับรังนิกรักษาการกุนซือแมนยูเชื่อมาว่ามาคัสแรชฟอร์ดกำลังมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะหลังจากทำประตูได้2เกมติดต่อกันโดยปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนชนะเวสต์แฮมด้วยสกอร์ 1-0 ในศึกทางภารกิจเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยตอนนี้แมนยูนั้นขึ้นไปรั้งที่ 4 มีทั้งหมด 38 แต้มจากการลงเตะไปทั้งหมด 22 เกม หลังจบเกมกุนซือชาวเยอรมันได้กล่าวถึงแรชฟอร์ดซึ่งเป็นคนทำประตูชัยช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายมาว่าเป็นกองหน้าที่ดีและตอนนี้กำลังกลับมามั่นใจกันอีกครั้งหลังจากทำประตูได้2นัดติดต่อกันโดยบังคับแรชฟอร์ดนั้นเป็นหนึ่งในกองหน้าดีที่สุดแล้วในอังกฤษเขาเป็นตัวที่ทีมชาติอังกฤษมีส่วนร่วมในยูโรและพวกเราทุกคนนั้นก็ทราบถึงคุณภาพของเขาดี เขามีสิ่งที่ก่อนหน้ายุคปัจจุบันเกือบทุกอย่างแล้วเขามีความเร็วมีคุณภาพรูปร่างร่างกายของกองหน้าที่ดีและท้ายที่สุดแล้วมันเกี่ยวกับความมั่นใจสำหรับบรรดากองหน้าในครั้งนี้และมั่นใจมาว่า2ประตูเหล่านั้นรวมไปถึงเกมในการพบกับทางแบรนท์ฟอร์ดจะช่วยยกระดับความมั่นใจของแรชฟอร์ดตอนนี้มันเกี่ยวกับการที่ยังก้าวต่อไปและก็แสดงให้เห็นออกมาอย่างปกติตอนนี้มันเป็นเรื่องสำคัญในการสานต่อผลงานและผมคิดว่าเขาสามารถลงเล่นตำแหน่งที่สำคัญเป็นอย่างมากให้กับเราสำหรับช่วงที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ